สวัสดีครับ อิ๊ก Excel VBA Design นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกสร้างสูตรนะครับ สูตร VBA นะครับ คลิปนี้จะสอนให้ทำสูตร VBA นะครับ เพื่อใช้งานกันเองครับ โดยอ้างอิงจากนะครับ Index กับ Match นะครับ เราจะสร้างภายในชื่อ ZX นะครับ หรือว่าพี่ๆจะตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ZX เนี่ยจะสามารถค้นหาได้รอบทิศทางเลยนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ จะสามารถค้นหาได้รอบทิศทางเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการสร้างกันนะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างindex กับ match ก่อนนะครับผมจะค้นหาข้อมูลตรงนี้นะครับ จากทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ให้ส่งกลับเป็นอะไรดีเป็นเลขที่แล้วกันนะครับ ผมจะค้นหาข้อมูลตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ให้ส่งกลับมาในช่วงนี้นะครับ โอเค ผมจะใช้ index match นะครับ เท่ากับนะครับ index นะครับarray นะครับ array ก็คือชุดข้อมูลที่ผมต้องการจะส่งกลับนะครับ ผมก็เลือกช่วงนี้เลยนะครับนี่เลือกตั้งแต่ header เลยก็ได้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ โดยให้ match นะครับ match นะครับกับครับข้อมูลที่จะ look up ก็คือตรงนี้นะครับลำดับตรงนี้ก็เป็น C นะครับ ถ้าตรงกับ C นะครับ ในช่วงนี้นะครับ extract match นะครับก็ match 100%นะครับกด enter ได้เลยนะครับมันก็จะส่งกลับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น C ก็จะส่งกลับเป็น ex 002ครับผมลองเปลี่ยนนะครับ A นะครับ B นะครับ C นะครับทีนี้ลองให้ส่งกลับเป็นนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นรายการตรงนี้นะครับ enter ครับ C เท่ากับเดินทาง A นะครับ B นะครับ แล้วก็ L นะครับโอเค หลักการของ index match นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะ copy มาวางตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ index match ถ้าเราใช้เขียนสูตรแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะค้นหาจากด้านบนแล้วก็ส่งกลับแถวนี้นะครับ หรือว่าจะค้นหาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งกลับตรงนี้นะครับ เราสามารถค้นหาได้รอบทิศทางนะครับรอบทิศทางนะครับ โดยเราจะต้องกำหนดเงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับว่าต้องการส่งกลับที่คอลัมน์ไหนนะครับ แล้วก็คอลัมน์หรือว่า row นะครับ ต้องเท่ากันนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการค้นหาจากตรงนี้นะครับ ส่งกลับก็ต้องเป็นจำนวน row ที่เท่ากันนะครับ ไม่ใช่เราจะค้นหาจากตรงนี้แล้วก็ส่งกลับจำนวน row แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการสร้าง VBA เลยแล้วกันนะครับผม เราจะอ้างอิงจาก index match นะครับ เดี๋ยวเราจะก่อนอื่นพี่ๆต้องตั้งค่ามาโครกันก่อนนะครับสำหรับ Excel Macro นะครับ ใช้ได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ทุกเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่ 2007 จนถึง 365 เลยนะครับสำหรับ ฟังก์ชันที่เราจะสร้างกันตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น Excel รุ่นเก่าก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องตั้งค่ามาโครก่อนนะครับ แล้วก็ Excel ไฟล์จะต้องเป็น .xlsm ด้วยนะครับ เป็นมาโครนั่นเองนะครับ วิธีการตั้งค่าก็อยู่ที่หน้าเพจที่ปักหมุดไว้นะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มนะครับที่ ตั้งค่าเสร็จก็มาเริ่มที่ Developer นะครับ แล้วก็มาเลือก Visual Basic ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ไปก่อน โมดูลไปก่อน โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรง VBA Project นะครับ แล้วก็ Insert Module นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ที่โมดูล1ก็จะมีลบตรงนี้ก่อน โมดูล1นะครับ ก็จะมีช่อง ว่างๆของพี่ๆอาจจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ผม modify ให้มันเป็นสีดำนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะ มีช่องว่างๆสีขาวด้านขวาของพี่ๆนะครับ ก็เลือกที่ insert นะครับ แล้วก็ procedure ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถสร้างชื่อนะครับ สร้างชื่อเป็น ชื่ออะไรก็ได้นะครับ สูตรหรือฟังก์ชันนะครับ ใครที่ไม่มี xlookup ก็อาจจะสร้างเป็น xlookup ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น zlookup ก็ได้ครับ ให้เข้าใจแล้วก็สามารถใช้งานได้เองนะครับผมจะตั้งเป็นZX แล้วกันนะครับ2ตัว โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ เลือกตรงนี้นะครับ type เป็นฟังก์ชันนะครับ โอเค scope ก็เป็น public ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะ ได้ ฟังก์ชันมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้โค้ดมาแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาสร้างตัวแปรในนี้ก่อนครับ พิมพ์ตามเลยนะครับ x นะครับ x นะครับ as นะครับ variant นะครับ v นะครับก็เลือกตัวนี้เลยได้เลยนะครับ ประเภทนะครับ variant จะสามารถรองรับนะครับ รองรับ ชุดข้อมูลหรือว่ารองรับข้อมูลได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความตัวเลขหรือว่าวันที่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอมมานะครับคอมมาต่อมานะครับ เราจะประกาศตัวแปรเป็นc2 นะครับ as นะครับ range นะครับ เป็นช่วงนะครับโอเค ต่อมานะครับ เราก็อาจจะ copy ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์ comma นะครับ control V นะครับ c2 ก็เปลี่ยนเป็น c1 นะครับ โอเคเท่านี้นะครับ โอเค พิมพ์ตามนี้เลยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะ สร้างสูตรของเรานะครับ เราก็พิมพ์ชื่อสูตรของเราไปครับ zx นะครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับตามชื่อนี้เลยนะครับ zx นะครับ หรือว่าพี่ๆตั้งชื่อเป็นอะไรก็ ตั้งได้เลยครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันอาจจะเวลาเรียกสูตรมาใช้งานมันก็อาจจะเพี้ยนๆอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตั้งเป็น zx นะครับ เท่ากับนะครับเว้นวรรคหนึ่งทีเท่ากับนะครับ โอเค เราจะเรียกใช้ index ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับผมจะ copy ตรงนี้นะครับ copy นะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อให้อ้างอิงนะครับว่ามันเป็น index กับ match นะครับโอเค เสร็จแล้วผมก็จะเอา คอมเมนต์ออกนะครับโอเค ต่อมานะครับ ให้พิมพ์ worksheet function นะครับ dot index นะครับ Worksheet นะครับ function นะครับ dot นะครับ ถ้าใครพิมพ์ถูกนะครับ พอกด dot นะครับ มันก็จะมี ข้อมูลให้แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าใครพิมพ์ถูกนะครับ กด dot นะครับ dot แบบนี้นะครับ ก็จะมี method นะครับที่เป็นฟังก์ชันมาให้เลือกใช้งานกันนะครับ เราก็พิมพ์ไป index นะครับ index ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็วงเล็บเลยนะครับ วงเล็บเลยนะครับ C 2 C 1นะครับ C 1ก่อนนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับช่วงตรงนี้นะครับ ที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับคอมมานะครับ เราก็อาจจะ copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ ก็จะเป็น worksheet function นะครับ dot นะครับ match นะครับ mat นะครับเรามี index แล้วก็มี match แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วงเล็บนะครับ x นะครับ x ก็คือสิ่งที่เราจะค้นหานะครับ ต่อมาครับก็คอมมานะครับ เป็น c 2ครับ ค้นหาอะไรที่ช่วงของ c 2นะครับ c 1ก็เป็น ข้อมูลที่ต้องการส่งกลับนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับก็คอมมานะครับ extract เป็น0นะครับเหมือนคล้ายๆกับสูตรข้างล่างที่ผม copy มานี่เลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิด2ตัวนะครับ กด enter นะครับเท่านี้นะครับ เท่านี้เลยครับบรรทัดเดียวเลย โอเค ถ้าใครยังพิมพ์ไม่ทันก็ดูแล้วก็กดหยุดไว้แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อเลยนะครับโอเค กดตรงนี้นะครับออกมาที่ Excel นะครับ ปึ๊บนะครับมาที่หน้านี้ละเราทดลองพิมพ์นะครับ พิมพ์นะครับผมจะลองเลือกรายการดูนะครับ พิมพ์เท่ากับ นะครับ ZX ZX มาแล้วครับ วงเล็บเปิดนะครับZX นะครับวงเล็บเปิดนะครับ lookup ที่ลำดับตรงนี้นะครับ ค้นหาจากลำดับตรงนี้นะครับ ถ้าตรงกันกับ ลำดับตรงนี้นะครับ ก็ให้ส่งกลับนะครับ เป็นรายการตรงนี้นะครับลองกด enter เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ ง่ายไหมครับ รู้สึกว่าง่ายไหมครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถ เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดฟังก์ชัน F4 นะครับ เพื่อล็อกเซลล์ไว้นะครับ ตรงนี้ก็ล็อกคอลัมน์ในการค้นหานะครับ ฟังก์ชัน F4 นะครับ แต่ด้านหลังนี้นะครับ เราก็สามารถลากไปได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ โอเค คือลากย้อนกลับมาทางซ้ายมือแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน format เป็นวันที่นะครับ โอเค ทำไมเราถึงต้องสร้างฟังก์ชันไว้ใช้งานเองก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่มี XLOOKUP นะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะงงๆเรื่องการใช้ index match นะครับ ก็สร้างตัวนี้ไว้เลยนะครับ แทน index match นะครับ แทนตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องมาพิมพ์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ index กับ match นะครับ ก็แค่ zx แล้วครับ แล้วก็เลือกสิ่งที่ต้องการ ค้นหานะครับ แล้วก็ค้นหาจากชุดข้อมูลช่วงตรงไหนนะครับ แล้วก็ส่งกลับนะครับ ตรงไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองอีกตัวอย่างนะครับลองนะครับ เท่ากับนะครับ zx นะครับ ค้นหา นะครับ จากค้นหาตรงนี้นะครับ โดยนะครับ ถ้าข้อมูล ตรงกันกับช่องนี้นะครับ กับช่วงนี้ที่เลือกนะครับ ให้ส่งกลับเป็น รายการตรงนี้นะครับ กด enter ประมาณนี้นะครับ เราสามารถค้นหาจากทางด้านขวามือได้นะครับ แบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ อาจจะใส่เป็นฟังก์ชัน F4 นะครับ ก็คือล็อกเซลล์ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เราลองลากไปทางขวามือนะครับปึ๊บ ปึ๊บยอดเงินได้ถูกต้องนะครับ สาธารณูปโภคก็เป็นวันที่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ลองเปลี่ยนนะครับปึ๊บ เป็นไงครับ ทีนี้ผมจะลองค้นหาจากด้านบนลงล่างนะครับเท่ากับนะครับ zx นะครับ โอเค zx ค้นหาตรงนี้นะครับ d d นะครับ เท่ากับ zx นะครับ ค้นหา d นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้นะครับ ดูจากชุดข้อมูลนี้นะครับ ถ้าตรงกันนะครับ ก็ให้ส่งกลับมาใน แถวนี้นะครับ โอเค เราเลือกแถวที่จะส่งกลับได้เลยนะครับ ก็กด enter นะครับ เดี๋ยวนะโอเค กด enter ตรงนี้ d นะครับ มันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะครับ เราอาจจะใส่ไป if error ก็ได้ครับ ข้างหน้านะครับ if error นะครับ if error นะครับ ก็ให้ส่งค่ากลับเป็น ใส่สตริงไปก่อนนะครับ หน้าหลังนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความในนี้ได้นะครับ เป็นไม่พบนะครับ ไม่พบข้อมูลนะครับ โอเค วงเล็บปิดนะครับ กด enter ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมพิมพ์ผิด วงเล็บปิดนะครับ กด enter นะครับไม่พบข้อมูลครับ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น n นะครับก็จะมีข้อมูลมาแบบนี้ละ เดี๋ยวผมจะใส่ string เข้าไปจะใส่ lock cell เข้าไปนะครับ ติดปากนะครับ เป็น string ทุกครั้งเลย แบบนี้นะครับ dollar sign นะครับ กด enter นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ n มันก็จะตรงกันกับตรงนี้อยู่แล้วนะครับ n กับ โทษที n นะครับ กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเปลี่ยน format เป็น general นะครับ โอเค n ตรงกับ 6 นะครับ คือค้นหาจากด้านบนลงล่างแบบนี้นะครับ ด้านบนลงล่างนะครับ โอเค O P นะครับ P ก็จะเจอ โทษทีครับ P ก็จะเจอแบบนี้นะครับ รายรับจากลูกค้านะครับ แล้วก็R นะครับ ก็จะเป็นยอดเงินนะครับ แล้วก็ Q ก็จะเป็นเลขที่ใบสำคัญนะครับ ค้นหาจากบนลงล่างนะครับ ทีนี้ค้นหาจากล่างขึ้นบนผมยังไม่เคยลองครับเดี๋ยวลองดูนะครับ AA 1ครับ ผมจะลากมาทางนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสลับนะครับ อันนี้นะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับปึ๊บกด enter ครับไม่พบข้อมูลตรงนี้ ผมจะเปลี่ยน drop down ตรงนี้นะครับ ให้มาเลือก ตรงนี้นะครับผมจะได้เปลี่ยน drop down ได้นะครับ โอเค เปลี่ยนเป็น AA นะครับเจอนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ ก็ได้นะครับ ล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ จะบนลงล่างจะล่างขึ้นบนนะครับ จะซ้ายไปขวาจะขวามาซ้ายได้หมดนะครับ ตรงกลางไปซ้ายไปขวาได้หมดนะครับ สำหรับ Z lookup ก็น่าจะเท่านี้นะครับ เป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ สำหรับการเรียนรู้นะครับของพี่ๆนะครับ ใครที่ ต้องการเรียนรู้แล้วก็ต้องการสร้าง VBA function นะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ พี่ๆท่านใดต้องการสนับสนุนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผม Excel VBA Design ให้ Excel ทำงานแทนคุณ สวัสดีครับ